ที่ถูกมาเนี่ย
เอาถูกกูหลอบเลย
ถูกทุกรอบเลย
<laughs> ทั้งทั้งทั้งลาวทั้งไทยบ่
แมน
ป๊า
อาจจะทำไมถึงถูกทุกรอบ
ด
เออ
อืมอืมปู่นั่นแหละพาซื้อ
โอ
โอ้ปูปูปู
้
ปู่ขาวเรานี่แหละ
ซื้อ
ปู่ขาวเรานี่แหละครับ
โอ้
เออ
<laughs> คือแม่นแท้
ถูกจนต้องเลี้ยงหัวหมูทุกงวดเลยเหรอครับ
เอออันนี้เลขสองตัวของเมื่อวานเนี่ยนะก็ถูกอันนี้
ไหนโอ้แม่นอีหลี
อ่าแต่ว่าเลขสามตัวอยู่กับเป็นของลูกสะใภ้ไงเขาซื้อให้
อืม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 
ถูกสามตัวเลยเหรอครับ
ถูกสามตัวเลขปู่ให้มาน่ะ
สามตัวก็ถูก
ครับ
อ่าสองแปดห้า
อื
อืม
ม
อ่าแกว่าตัดซื้อก็งวดก่อนที่โทรหาน้องเขาเขาให้มาถ้าจะไอ้มันเจ็ดสองเก้าหรือเก้าสองเจ็ดเนี่ยตัดซื้อเอาแกว่าซี่
อื
ครับ
ไอ้ก็มาถูกเก้าสองค่ะเด้เมื่อนั้นน่ะเมื่อที่โทรหาน้องอะนะ
ม จ้า งวด แล้วงวดนี้อันว่าศูนย์หนึ่งนี่มาแต่ไสค่ะศูนย์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
คือว่าสิซื้อศูนย์หนึ่ง
ก็ปู่เขาฝันไงเขาไม่บอกเราตรงๆเขาจะบอกในฝันน่ะเขาจะเหมือนกับที่หนึ่งสามเอ่อสามหกเขาก็บอกว่ารถมาชนท้ายเขาเละตุ้มเป๊ะใช่ไหม
อืม อืมอืม
ทีนี้รถท้ายรถทะเบียนมันก็หนึ่งสองสามหกใช่ป่ะ
ทั้งบน
อืม
อ๋อเราก็ว่ามันน่าจะเป็นสามหกกับสามห้าแล้วก็ไปเน้นสามห้ารถมันน่า
ทั้งล่างเลยเนาะ
อืม
จะลดแต้มหนึ่งอะไรประมาณ
ครับ
มันออกหกสาม
ใช่เหมือนกับ
สามหกหกสาม
เออเหมือนกับบอก
สองหนึ่งก็ออก
เออเออมาแลกสู่หวยล่าบอ มาได้แปดมาได้หามาได้อ่าสองก็มาได้เราก็จะรวมตัวกันเอาไงสองแปดห้า
อืม ค่ะ
โอ
เขาจะไม่ได้พูดแบบ
้
เออจะซื้อทีก็ต้องถามปู่ที
ไง ไม่เขาโทรมาเลย
เขาโทรมาบอก
เอาแต่แต่ว่าปู่นี่ถูกทุกทุกวันเลยเหรอครับ
ถูกเมื่อคืนเขาก็ได้ห้าพัน
ว้าแล้วหวยหวยรัฐบาลเขาจะซื้อตัวไหน
เขาบอกว่า มันอาจจะมาศูนย์เมืองล่างอะไร
ศูนย์หนึ่งลางอื
อ่าเพราะว่าฝันเห็นอ่ารัชกาลที่สิบสามคืนแล้วเกี่ยวว่า
ม โอ
นี่ฝันอ้ย่างซ้ำซากปะนี่เราอ่ะ
โอ้
อ่า
ฝันสามคืนเลยนะครับ
สามคืนซ้อนเลยเห็นน่ะ
แกตีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเลย
อืม ก็เลยว่าทำไมล่ะปู่ทำไมไปซื้อศูนย์หนึ่งทำไมไม่ซื้ออายุก็ฝันเห็นรัชกาลที่เก้ามันก็ยังออกศูนย์เก้านะแกมันไม่ได้ไปออกอายุแหมแกวาง้สี่มา
กสิบ่ โอ เพิ่นบ่ได้เน้นอายุเลยเป็นหนึ่งศูนย์แล้วไอ้พระเจ้าแผ่นดินเป็นเก้า
อืม อืม
ครับ
เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่พี่พรก็ว่าอย่างนั้นแกว่าไม่ใช่มันเลขล่างมันคือศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
<laughs>
มันมามีอย่างเพิ่มอีกแล้วแกมันเป็นเลขล่าง
ค่ะ แล้วพี่ป้อนมักว่าศูนย์หนึ่งงวดเนี่ย
ก็ยังว่าซื้อศูนย์เออลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งแล้วฝันได้กำขี้ ถ้าได้ฝันได้กำขี้คือ
โอ้
โอ้
ได้ตังไง
ได้ตังค์
แต่บังเอิญเราว่าเราได้ตังค์เพราะเราถูกหวยเราเราก็ถูกทุกวันอยู่แล้วเรา
โอ
ถูกทุกวัน
ก็เลยไม่ได้เอะใจ
้แต่ว่าเมื่อคืนนี้
มา
ได้สามตัวเลย
สามตัวตรงเลยเนี่ย
ป้าตัวไหนนะ
อืม
มันออกตัวไหน
อ่าสองแปดห้าดิเมื่อคืนเลขละ
สองแปดห้าเมื่อคืนตำลาวสามตัวตรงป้าดได้นั่งรถกับเซียนเลขตัวมือนี่
จน จนว่าลูกน้องเบื่อหัวหมูเลยแหละครับพี่พรครับ
ใช่
<laughs> ทำไมต้องบนหัวหมู
วันนี้ เอา
เจ้าที่เหรอ
ที่แรกไม่ที่แรกมันมันชอบกินหัวหมูมาย่างลิ้นอะไรเขาจะอบไง มันอร่อย
อืม
ครับ
เขาก็จะกินกินติดกันอ่ะ
บนไว้กับลูกน้อง
สองอาทิตย์อ่ะไม่ได้บน เพียงแต่ว่า
เหรอ
ถูกปุ๊บเขาบอกว่าเจ๊ขอหัวหมูหน่อยนะเอาแม่
โอ้
ก็เอาตังค์ให้เขาไปซื้อ
ครับ
อ่าทีนี้เขาเลยบอกว่าเมื่อคืนเขาบอกว่าไม่กินแล้วหัวหมูจะกินอ่าเคนตาลูปกับแตงโมขอเป็นถุงใหญ่เลยไง
อืมอืม
ก็คือเบื่อหัวหมู
เขาเบื่อหัวหมู
เบื่อหัวหมู
โอ้
คือจันทร์พุธศุกร์นี่ได้กินทุกวัน
จันทร์ศุกร์เมื่อกี้เนี่ยกี่เออวันวันศุกร์กับวันพุธเมื่อกี้กินหัวหมู
ครับ
อ่า ไอจันทร์ก่อนนั้นน่ะเขากินขนมจีน มันถูกถูกทุกวันไง
ถูกทุกวัน
โอ้
จันทร์จันทร์พุธศุกร์เอ้ยกลับไปไปถามคนงานเลยอ่ะ
โอ
มันบอกว่า
้
ไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
อยากซื้อด้วยนะแต่ถึงเวลาเขาก็ลืมเขาไม่ได้ซื้อ
เออเขาไม่มีดวง
ไม่นั่งนั่งกินที่จริงน่ะ ถ้าไม่เมาไม่เคยกินเหล้าเขาถือเหล้ามาด้วยเมื่อวานเนี้ย
อืม
ครับ
เออ
เขาบอกว่าเจ๊เป๊กไหมน่ะท้องอืดน่ะจะได้หายก็เลยเป๊กกับเขาเขาก็ถามว่าเจ๊จะซื้อจะซื้อจะซื้อนะจะซื้อเยอะอยู่เนี่ยเอาเอาเงินเข้าไว้แล้วสองพันจะซื้อสองแปดห้าบอกเขาน่ะ
<laughs> อืม
เมาหัวจิ้มจนลูกไพ่แม่แม่ซื้อไหมตกลงหวยน่ะ ซื้อซื้อสองแปดห้าซื้อให้แม่ด้วยอ่ะเขาก็เลย
เออ
เขาก็เลยซื้อให้แค่นั้น ถ้าไม่เมาน่ะ
เออ
จะได้เยอะเพราะว่าตัว้เองลงเงินเองไงอันนั้นลูกสะใภ้บอกว่ามีเงินในโทรศัพท์แค่นั้น
โอ เออจะได้เยอะ
จะได้เยอะ
ได้
อ่าหา
ได้เท่าไหร่ได้ห้าพันนะฮะ
ที่ห้าพันได้สิบตัวกับกับเลขสองตัวก็เป็นหมื่นหนึ่งพอดี
พัน วันนี้เลี้ยงอะไรแคนตาลูป
หมื่นหนึ่งพอดี
เขาเลี้ยงเคนตาลูปกับแตงโม
กับแตงโม
เขาบอกว่าเขาเอาเคนตาลูปก็ถุงหนึ่งก็สามร้อยใช่ไหม
เขาเบื่อหัวหมู
แล้วเขาเบิกหัวหมู
เขากินบ่อย
กินจนจนวิ่นแล้วเห็นนะ
โอ้แล้วเราหกสามมันหันได้หลายปานไหนหกสาม
อืม
ได้หมื่นห้า
แต่เมื่อนา
ถ้าออกสามห้าได้ห้าได้เป็นแสน
โอ้
เพราะเราคิดว่ารถมันน่าจะลดแต้มหนึ่งไงทะเบียนมันสามหกใช่ไหม
เออ ปูเพิ่นฝันฝันว่าจังไดก็จ้าอั่น
รถ ก่อนว่าเขาตำท้ายเละตุ้มเปะหมด
ได้ตุ้ม
โอ้เลยตรงเป๊ะเลย
อ่า
ทะเบียนรถหยังจ้ะ
หนึ่งสองสามหก
หนึ่งสองสามหกป้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
เอาใครจะไปเอาหน้ามันเนาะเขาก็เอาแต่ท้ายซื้อ
โอ้ถ้าซื้อนี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
อืม ถูกหมดนั่นแหละ แต่งวดนี้
โอ้ทำไมถูกหวยบ่อยจัง
แต่ว่าเลขบนปู่เขามีแล้วนะ
เออ
เขาบอกอยู่ แต่ว่าจำไม่ได้ แต่ว่าจำได้แต่ที่ตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาฝันว่าได้กำขี้อ่ะแต่ปู่บอกว่ามึงกำขี้มึงได้ตังค์แล้วนะน่ะอะไร
อ๋อ
เออแล้วแล้วท้ายสามตัวมันตัวไหนอะที่ที่ว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยจำได้ไหมอะ
คุณว่า อ๋อ เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งอุ้ยพอดีเลยนะเนาะ
ที่ซื้อ อ่า
ก็ตีให้เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่เก้าศูนย์หนึ่งฝันไว้ได้กำขี้
ซื้อ ไอ้แต่ว่าซื้อทั้งสองอย่างนะซื้อ
ค่ะ
ซื้อไอ้ไอ้ศูนย์ก็เอา
โอ้แปดหนึ่งศูนย์กับเก้าศูนย์หนึ่งอืมเพราะ
ศูนย์หนึ่งก็เอา อย่างละสองใบ แต่ว่าที่เสี่ยงหวยนะเสี่ยงไงศูนย์หนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งศูนย์เราไม่ชอบอยู่แล้ว
ศูนย์หนึ่ง ครับ
ค่ะ
ที่เอาใส่หัวที่นอนอ่ะ
เออ
ศูนย์หนึ่ง ก็เลยฝันว่าได้กำขี้ไง
โอ
อื้ม
แต่เนื่องเราไม่เคยฝันกำขี้ก็เลยสงสัยก็เลยมาถามปู่ปู่บอกว่านั่นแหละมันจะมีโชค
จะได้เงินแสดงว่าได้แล้ว คือได้ติดมือแล้วอะนะ <laughs>
อ่าแต่แต่ก็ไม่มั่นใจนะมันมาถูกเลขราวสามตัวไงไม่เคยถูกสามตัวเนาะถูกแต่สองตัว
เออ
โอ้
อ่ามาถูกสามตัวไง
ครับผม
อืม
ผีก็เห็นคุยกับผีเขารู้เรื่อง
เอา
<laughs> ผีมาหลอกนี่ด่าเลยบ่เจ๊
เอามันยังไงล่ะมัน
บ่ย่านเลยอ่ะ
ที่แรกมันกลัวนะกลัวแล้วมันรำคาญไงพอเรากลัวมากๆไงมัน
กลัวผี
<laughs>
รำคาญนะมันไม่ได้ทำอะไรมันมาทุกวันเนาะ
น่ะ
มันมาทุกวัน
บ้านติดวัดเนาะ
โอ้ย
เมื่อกี้ผมก็หลงไปหลังเมนเลยครับเมื่อ
อ่า
เออ
กี้นี่
เออ
จะพาเข้าหลังเมมแม้เมื่อกี้น่ะ
เออ
ก็ว่าไม่ใช่บ้านหรอก <laughs>
เอาถามพี่เขียวพี่เขียวว่า
เลยโทรหาใหม่เออ
เออพี่เขียวคนไอ้สูบน้ำขาวเขาว่าหนูบ้านะหนูพูดอยู่คนเดียวที่จริงความไม่ได้พูดคนเดียวนะเขาไม่เห็นกับพรนะทำไงล่ะผีมันถามพรก็ต้องตอบ
เออ โอ
โอ้
อ่า
้
ผีถามถามว่าไงอะ
อ่าไอ้เหมือนว่าเหมือนเราคุยกันนั่นแหละ
ครับ
เออ
อ่า ก็อยู่กับผีเนาะอยู่ในมันไม่ค่อยอยู่กับคนงานก็จริงอยู่แต่ว่า
อืม
ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆมันก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันก็มีแต่ป่า
มีแต่ผี
จ้างคนมาอยู่ด้วยเขาก็อยู่ไม่ได้ผีมันดุดุนะ ที่มันช่วงนี้ที่ไม่ดุนะคือปู่ไปทำให้นะ
มาหลอกเลยอ่ะ อื
ภูขาวเหรอครับ
ม
ใช่ปู่ไปทำให้ปู่ไปส่งให้เขาเกิดนะ
โอ
ค่ะ
้
ก็เลยบางๆหน่อย
โอ้ยบางก็ลองไปนอนแม่
โอ้
ว้าย
อืมคนต่างถิ่นไปนอนสิ อ่าถ้าสมมติว่ามีผัวเมีย
เออ
เลี้ยว
ทำงานนะ
เลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
ใช่ทะเลาะกันนะน่ะมันลากจากที่นอนมาวางไว้หน้าถนนเลยเด้
อ๋อผมจำได้ละ โอ้
ผีหน้าขาน่ะ
ใช่ อ่าลาก
อุ้ย
เออ
ตอนกลางคืนเหรอ
ใช่มีคู่หนึ่งมาอยู่
เขาไม่ให้ทะเลาะกัน
เขาไม่ให้ทะเลาะกัน
โหลากขาเลยอ่ะ
อ๋อ
ลากมาทิ้งไว้หน้าบ้านเลยหน้าถนนเลย
ว้า
จนมันว่าเจ๊หนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูไปขออยู่แปลงยางได้ไหมมันนะ
อืมผีลากขา
อ่า
ปิตยานเดี๋ยวบัดนี้
กลัว เอาถ้าไปขอหวยก็แม่นนะมันจะมีต้นบกต้น
โอ้
อุ้ย
หนึ่งใหญ่ร้อยกว่าปี
ไปไหมล่ะวันเนี้ย <laughs> เอาไหมพี่พรไปไหม
อ่า ขอกับปู่นี่ได้มาแล้ว
<laughs> ไปขอหวย
ขอเลยขอหน้า
ก็ขอปู่ด้วยแล้วก็ไปขอบ้านพี่พรด้วยไง
เดี๋ยวบ้านพี่พรเนี่ยใครใครขอไม่เคยพลาด
เออเผื่อได้มาแก้บนเนาะ
โอ
นั่น
คนงานขอ้ก็ไม่เคยพลาด
เออเบิกทรัพย์ล่องไปขอจังมือเบิ่ง
อ่า
เนาะ
จังหน่อยกันนะ
มันมัน
โอ้น่าไปน่าไป
เนาะ
ขึ้นในต้นบกเลยนะเขาเขาทำพิธีแล้วก็ถากต้นบกใช่ไหมมันขึ้นเป็น
เหรอ
อืม
ตัวเลขเลยนะ
ใช่ บ่
ไม่เคยไม่เคยเห็นแต่ก็ไปดูเขาทำไงวันนั้นน่ะ
อื
โอ้อะไรมันขึ้นตอนนั้น
ม โอ้ขากลับพาพาไป
ใกล้ใกล้ถึงยังครับ
ใกล้
สักหน่อยเนาะ
นะ
พาขากลับพาไปสักหน่อยอยากขอดูอยู่เพราะว่าอยากจะสร้างให้เสร็จนะนะ
ถ้ามาขอต้องมาวันอังคาร
เหรอวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันอังคาร
เอาวันนี้ก็วันอังคารพอดีเลยอ่ะ
เอา <laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิไป
อังคาร
โอ้นี่นี่เจอละ
จัดการ